ช้ำน่ะ
ช้ำคือเราปะ
ช้ำคือเราเพราะว่าก็คงได้รู้แล้ว ว่าเธอไม่จริงใจ
เธอรู้ป่ะว่ามีคนมาพิมพ์ว่า รู้จักวลาตินไหมฉันก็เลยถามว่าวลาตินที่ขายดินปะ หรือว่าคนเดียวกัน
วลาตินคือวลาหากับออสติน สวัสดีนะคะทุกคน Hi everyone Hi my Interfan How are you today?
อะไร
ฉันมีข้าวเหนียวจ้ะ
นี่ไง กินกาแฟสองแก้วแล้วเหรอ
ไม่กินเหรอ
มันหวานอ่ะ
ฉันกินคนเดียวจนฉันท้อแล้วเนี่ย
กินไปหลายไม้แล้วเนี่ย
Hi.
20ไม้
คนอิ่มเนาะ เยเตอร์กินหมูปิ้งคนเดียว20ไม้ หรือบ้าตาย
ก็ไม่กินข้าวไง มีการว่ามันไม่สะ มีการว่ามันไม่สะใจ
หน้ายังไม่หายช้ำเลย
ต้องสั่งแก
วันนี้ช้ำเยอะกว่าเดิม
เขาออกไปซื้อให้ฉันนะเขาปั่นจักรยานออกไปอ่ะ
ระหว่างรอแต่งหน้าก็เลยมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ไป มา say hi ทุกคนก่อน เมื่อวานปิดกล้องของ Show Me Love ไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า ผ่านเขาเรียกอะไรผ่านพ้นไปอีกหนึ่งงานที่เรา อยากจะส่งมอบความสุขให้กับทุกคนได้ดู ที่เคยพูดไว้ว่า เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
พี่กระเทยบอกเหรอ
คืออะไรอ๋อ
พี่กระเทยบอกไว้
จากฉากเมื่อวานอยากจะกลับคำพูดนิดนึงว่าเด็กดูได้แต่พาผู้ใหญ่มาดูด้วย เอาผู้ใหญ่มาดูด้วยนะ
เมื่อวานมีอะไรบ้าง
เขาห้าม spoil
เมื่อวานแรงปะ
อืม
เฮ้ยเธอวันนี้วันอะไรวันที่15พรุ่งนี้หวยออกปะ
อย่าเรียกว่าแรงพี่เต้ยถามพี่ฟ้าดิอย่าเรียกว่าแรง
งวดที่แล้วมันออกอะไรนะ5 5055
52กับ5
อย่าเรียกว่าแรงให้เรียกว่า ICU
Thank you so much
ต้องทำบุญอะไรต้องมารอใช่ป่ะ
หน้าพี่ฟ้ายังไม่หายบวมเลย
อืมที่สุด
หน้ายังบวมอยู่ ยังช้ำอยู่ ยังไม่เข้าที่
เรื่องจริง
อืมอืม
อืม มันหวานไปนิดนึงเนาะ เป็นหมูหวานทานน้ำแร่
มันเขาแบบเขาหมักแบบมันเข้าเนื้อมันเป็น
เธอมีเลขอะไรปะ สำหรับพรุ่งนี้ ทำไมอะ เพราะอะไร
ฝันว่าแม่ตาย2 คืน ก็เลยซื้ออายุ
แม่ตาย2 คืนติดแล้วเหรอ
อืม
แม่อายุเท่าไหร่
เป็นการต่ออยู่ให้แม่นะ
แม่อายุเท่าไหร่15เองเหรอ
รับเสร็จ
แม่เธอเป็นสาวรำวงหรือเปล่าเนี่ย มันใส่กระโปรงวอลแวมแวมนะ
51
ห้ามพูดตัวเลข
อ๋อ
ก็ห้ามพูดตัวเลขห้ามเธอบอกหวยด้วย
ห้ามใบ 5152
ช่างเขามีคนเดียวเนาะ ชาลอตแต่งหน้าอยู่ มีคนเดียว
ชอยังแต่งได้อยู่
น่าจะได้ถ่ายเดี่ยวก่อนป่ะ ช่วงน้องไปถ่ายเดี่ยวแล้วก็แต่งหน้า สวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวถ่ายเดี่ยวก่อนใช่ไหมคะ
ก็ จริงๆเน้นถ่ายคู่แต่ก็เดี๋ยวได้
หรือว่ามันต้องเป็น เพราะเหมือน
เสร็จก่อนใช่ไหม
ช่างมีแค่แบบคู่เดียวไงก็คิดว่าน่าจะระหว่างรออะไรเงี้ย
ไม่ใช่หรอ
ได้ได้
พี่ซานาแบบซี่ซีโร่กับน้ำแข็งกันหน่อยดิ
จะไปซื้อให้ แล้วกินเป๊ปซี่แล้วเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าลดความอ้วน
ซีโร่เธอฉันไม่มีแรงนะพูดตรง
เนี่ยจิตเธอกำลังปรุงแต่ง
มันต้องการน้ำตาลเธอเข้าใจไหม
เดี๋ยวไปซื้อให้
เธอน้ำ
นี่ไม่พอเหรอ นี่ยังไม่พอเหรอ
ฉันต้องการน้ำตาลอย่างด่วนตอนนี้
ได้แป๊บนึงนะ ไปซื้อให้เลย ใครอ่ะ
มันเยอะนะ
พี่เต้ยออกมาข้างนอกเป็นเพื่อนหน่อยดิ
เฮ้ยวันนี้ยังไม่เห็นเจ้าป่าเจ้าเขาเลย
อย่ามาอวด กำลังจะขิงอะสิ
นรสิงห์เหรอ
เขาชอบขิง
เมื่อวานน้องลพบุรีใช่ไหมยอดแตก1 ล้านบาท ดีใจ ดีใจด้วยนะคะดีใจที่ทุกคีนแบบให้ความรักแล้วก็
ลบบุร ลีจ้า
support น้อง
น่ารักจริงๆ
เชื่อว่าคนเนี่ยแหละความเขาเรียกนะความกตัญญูเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบประสบความสำเร็จได้ตาม
ดี
เราแต่ไม่รู้คนคิดยังไงสำหรับพี่ฟ้าพี่ฟ้ามีความคิดแบบนั้น
Hola from Peru เวียดนาม
แล้วเดี๋ยววันนี้เรามีไลฟ์ต่อเนาะ กับแม่นะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม ใครอยากจะ F สินค้ารอไป F วันนี้นะ 2 ทุ่ม มีพี่ฟ้าแล้วก็ชาลอตไปไลฟ์
โอ้สร้อยเพชรมาแล้ว
ขอบคุณนะคะสวัสดีพี่ขวัญกองทัพด้วยนะคะฮะ
แต่งหน้าอยู่
แต่งเสร็จแล้วเหรอ
แล้วไปนั่ง
โอเคฮะไปแล้วนะทุกคนฝากด้วยนะคะ บาย
เห็นแล้ว อย่าพูด